นี่คือโกเลม แต่นี่คือโกเลม โยให้กับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับ KUNMARK สำหรับ Minecraft ในวันนี้ก็จะมาแนะนำ add-on Minecraft เวอร์ชัน1.19.21 กันนะครับ add-on ใน Minecraft ในวันนี้ก็จะเป็น add-on เกี่ยวกับโกเลมนะครับที่ตัวใหญ่ๆตรงนู้นเดินไปนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะไปกันไปโกเลมนะครับก็จะอยู่ในช่องไข่เลยนะฮะนี่ไข่ธรรมดาปกติเลยนะครับเราก็จะเอามันมาทุกตัวเลยแล้วกันเนาะมีหลายตัวมากโกเลมพวกนี้นะครับเราสามารถทำให้เชื่องได้โดย emerald นะครับแล้วก็เอา emerald ออกมานะครับ emerald ปั๊บ ตัวแรกนะครับชื่อว่าอะไรไม่รู้อะ Holding Golem นะครับเปิบก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบเหมือนหินติดเชื้อราหินติดเชื้อราอะไรหินมีมอสนะฮะหินมีขี้ตะคงขี้ตะไคร่นะครับแล้วก็สามารถขี่ได้นะครับขี่เห็นไหม นี่เป็นไง เราก็สามารถทำให้เชื่องได้ด้วยนะครับโดยการใช้ emerald คลิกขวาคลิกขวา ถ้าใครแบบในมือถือก็จะมีให้กด feed นะครับเราให้มันไปแล้วก็ให้ไม่ได้นะครับมันไม่สามารถขี่ได้นะเราทำได้แค่นั่งเฉย เดี๋ยวเราลองเอาพวก monster ออกมาดูนะครับ อุ้ยโชกี้นี่นะครับเดี๋ยวเราลองเอาพวกซอมบี้ออกมานะครับ เห็นไหมตีทีเดียวตายเลยนะ โคตรแรงโคตรดีนะครับ โอเคตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวกับตัวนู้นนะครับที่เปิดคลิปไปตอนแรก ก็สามารถทำให้เชื่องได้เหมือนกันนะครับนี่ขี่ได้เหมือนเดิมเราไม่สามารถบังคับมันได้นะครับ เห็นไหม โอเค ให้มันตีดูครับ ใช้ได้ตัวต่อไปนะครับชื่อว่าโซคืออ่านไม่ออกเลยครับท่านผู้ชม โอ้ใช่โกเลมตัวนี้เป็นโกเลมที่แบบว่าอยู่อะไรนะใน dark deep dark หรือเปล่าใช่เป็นโกเลมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรที่ข้างบนหัวมันอะ เสียงก็น่ากลัวมากเลยนะ ทำให้เชื่องได้ไหมเนี่ย ตัวนี้ทำให้เชื่องไม่ได้นะครับน่าจะเป็นแบบว่าคู่ต่อสู้ของเรา <laughs> เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดตามธรรมชาติหรือเปล่านะท่านผู้ชมก็ลองไปเล่นๆดูถ้ามันเกิดก็บอกกันนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าข้อมูลเขาไม่ได้ใส่ให้เนาะ ตัวต่อไปนะครับชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นตัวเดียวกับไอ้ตัวแรกเลยนะ ใช่ไหม อ๋อนี่มันจะเป็นตัวเล็กกว่านะครับจะเป็นตัวเล็กกว่า ทำให้เชื่องได้ไหม ทำให้เชื่องได้นะครับก็ขี่ได้เหมือนเดิมนะปกติโอเค ตัวต่อไปตัวต่อไปเดี๋ยวเราลองแบบนี้ดีกว่าไหมลองเสกออกมาปั๊บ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 เราลองขี่ดู ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวต่อไปตัวต่อไป redstone ไม่ใช่ redstone มันคือแบบหินแบบเนี้ย ทำให้เชื่องได้ไหมเนี่ย ปั๊บปั๊บทำให้เชื่องได้นะครับ ดีเหมือนกันแบบว่าเอามาเฝ้าบ้านอะไรอย่างงี้นะ เจ๋งดีนะครับ ตัวต่อไปชื่อว่า อะไรไม่รู้ อ๋อเป็น เหมือนคริสตัลนะครับเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะอันนี้อะแร่เนี้ย ทำให้เชื่องได้ไหมเนี่ยทำให้เชื่องได้นะครับ เยี่ยมเขาเรียกว่าแร่อะไรวะ <laughs> ลืมช่างมันเถอะนะนี่ตัวต่อไปตัวต่อไปนี่น่าจะเป็นบอสนะครับนี่บอสน่าจะเป็นบอสนะครับเพราะว่ามันทำให้เชื่องได้ก็ทำให้เชื่องได้ยากมากนะฮะ เนี่ยต้องให้หลายอันมาก ผมให้เยอะมากก็จะได้ ซึ่งมันตัวใหญ่กว่าตัวอื่นๆมากเลยนะ ถ้าสังเกตดูอะเห็นปะ ลองเสกมาแล้วกัน เนี่ย ว่ามันตัวเท่ากันปะ ไม่รู้สิ เอาเป็นว่ามันเป็นตัวที่แบบเก่งที่สุดในบรรดาโกเลมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ผมมาอัดคลิปไว้อะเพราะว่ามันไม่มีคลิปจะลงแล้วนะท่านผู้ชม ผมก็ไม่ได้ลงคลิปประมาณหลายวันอยู่นะ ประมาณกี่วันเนี่ย ก็ประมาณ6-7 วันหรือเปล่าจำไม่ได้นะครับ ผมก็เลยรีบออกมาทำคลิปให้นะครับ สำหรับใครที่ชอบแอดออนเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ